ฮัลโหลโหล1 2 3อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ DV Hunter อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็ พร้อมที่จะไปทำ quest ย่อย เพื่อที่จะ <coughs> ทำดาบ Silver Sword นะฮะหรือดาบของ Witcher ที่เอาไว้จัดการกับอสูรนั่นเองนะฮะก็ เราพร้อมแล้วฮะตอนนี้ก็ หลังจากที่ผมเล่นนอกรอบนะฮะก็ได้ไอเนี่ยมาฮะ <coughs> น้ำยา Nuln Rage นะฮะ Alchemy เราก็ได้น้ำยา Nuln Rage มาแล้วนะฮะก็ ถือว่าพร้อมแล้วพอที่จะสู้ได้แล้วก็ ตีดาบ ตีชุดเกราะมาก็พอจะต้านทานได้แล้วนะคือในระดับ Death March เนี่ยถ้าเราไม่มีอุปกรณ์หรือว่าอะไรเลยใช้ชุดแบบเดิมๆเข้าไปก็คือรับประกันความตายได้เลยฮะแล้วก็มอนก็น่าจะมีเลเวลสูงกว่าเราฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูหน่อยฮะเท่าที่จำได้มันเลเวลประมาณเลเวล น่าจะเลเวล6ฮะ อ่ะตัวละครเราก็น่าจะพอ สู้ได้อยู่พอสมควรนะก็มี Witcher Gear พอสมควรนะตอนนี้ก็อัพชุดเกราะมาแล้วก็มีน้ำมันอาบดาบที่สำคัญก็คือ Spectre Oil นั่นเองฮะถ้าเกิดเราไม่มีน้ำยานี้ก็แทบจะสู้มันไม่ได้ฮะ ทำไมเราต้องการดาบไอ้ Silver Sword ของ Viper School ครับนั่นก็เพราะว่ามันจะต่อเนื่องไปใน quest หลักที่เราต้องไปสู้กับ กิฟฟินนั่นเองฮะก็มันจะค่อนข้างยากนะฮะเราจำเป็นจะต้องมีดาบของ Witcher นะฮะก็คือมันเป็นดาบของสำนักงูนั่นเองฮะ คือ นอกจากว่าคุณจะ advance หรือว่าสู้กับมันเป็นแบบครึ่งชั่วโมงอะไรงั้นนะฮะ <laughs> สู้เราเอาเวลาแบบอย่างนั้นมาหาของที่พอจะทำให้เราสู้กับมันได้ง่ายดีกว่าฮะ การเล่น Death March ก็จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป World Map ไปตรงเนี้ยฮะ quest เนี้ยเราได้ ไดอะแกรมมาแล้วก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Witcher คนหนึ่งที่ได้เดินทางมาที่นี่แหละก็คือเขา เดินทางมาที่นี่แล้วก็เหมือนกับ เจอกับเหตุการณ์ที่เขาเหมือนกับโดนกล่าวหาว่าไปลักเด็กมาเหรอฮะคร่าวๆประมาณเนี้ยฮะ ไปเหมือนกับไป <laughs> ลักพาตัวเด็กมาแล้วฮะเด็กหายไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ โดนใส่ความฮะ แล้วเขาก็เหมือนกับโชคร้ายแหละฮะก็คือเขาขอบททดสอบเพื่อที่จะแก้ต่างก็คือ ในสมัยก่อนพวกไอ้นักรบพวกนักล่าอะไรเงี้ยฮะเวลาเขาจะแก้ต่างเขาก็ต้องทำภารกิจเพื่อแบบ แก้ต่างว่าเขาไม่ได้ทำผิดนะแต่ว่าโชคร้ายฮะเขาเอาชีวิตมาทิ้ง ที่เนี้ยฮะตรงเนี้ยมันจะเป็นสุสานนะเดี๋ยวเราไปวัดฝีมือกับมันดูฮะว่าเราจะพอไหวหรือเปล่า เล่น Death March จะต้องมาตาม step นี้เลยนะฮะคือ ถ้าขาด Witcher Gear ที่จะไปสู้กับกิฟฟินก็เกมมันก็จะพอสู้ได้ฮะแต่คือจะสู้นานแบบ กว่าปกติฮะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นแบบ Death March มาก่อนนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา save ไปก่อนฮะพร้อมจะตายได้ทุกเมื่อนะเดี๋ยวเราไปลองดูฮะ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ quest Devil by the Well ก่อนนะฮะก็คือไปจัดการปีศาจตรงนั้นฮะ เราเคลือบน้ำยาดาบ Necrophage ไปแล้วฮะทีนี้เราต้องตั้งเวทที่ชื่อว่าเยอร์เดนนะพวกนี้มันเป็นวิญญาณเหรอฮะเราจำเป็นต้องใช้อาณาเขตเวทเพื่อผนึกมันฮะ ทุกอย่างจะมีบอกไว้ใน Bestiary นะฮะว่าปีศาจเหล่านี้มันแพ้อะไรนะฮะ
It's humming. Place of power. It's gotta be.
มันเลเวล7ฮะ ขยับเข้ามาในวงเวทฮะ เราพอจะสู้มันได้ฮะดูจากทรงแล้ว เราไล่มันลงไปข้างล่างฮะ ทีนี้เราเอา Place of Power หน่อยฮะ โอเคฮะส่วนที่ยากก็จะอยู่ข้างล่างเนี่ยแสดงว่าเมื่อกี้เราพอจะสู้มันได้แล้วฮะเป็นผลมาจากการเตรียมตัวแล้วก็ใช้น้ำยา Spectre Oil นั่นเองฮะ Spectre Oil ก็จะเป็นน้ำยาที่เอาไว้สู้กับพวก Wraith นะฮะหรือพวกวิญญาณร้ายนั่นเองฮะ วันนี้ก็จะมาทำ2 quest ฮะก็คือมาทำดาบไว้ก่อนเดี๋ยวรอบค่ำเราค่อยไปจัดการกับกิฟฟินนะทำเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะ ก็ว่างพอดีฮะเราก็จัดการมาเล่น Witcher ฮะ เราเคลือบน้ำยาไว้อีกรอบนึงฮะเนี่ยฮะ Spectre Oil เราทำไว้แล้วก็จะใช้ได้ตลอดเวลานะฮะขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของเรา แล้วก็เราจะอัพอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นสายสีแดงนะสายนี้ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะฮะ มันจะมีผลต่อ Adrenaline Point นะฮะไอ้ skill นี้แต่ว่าเรายังไม่อัพฮะ เราจะอัพไปที่ไอเนี่ยฮะ Muscle Memory หรือการทำให้การโจมตีแบบเบาหรือว่า Light Attack เรารุนแรงเหรอฮะเราเน้นไปที่จุดนี้ฮะเราจะใส่ชุดเกราะของโรงเรียนแมวนะฮะ ต้องใส่ skill เข้าไปด้วยฮะ โอเคฮะ ทีนี้ก็ไม่อะไรมากฮะทำการ save ไว้ก่อนนะ <laughs> โอเคข้างล่างนี้คือของจริงฮะเราใช้เควนไว้ก่อนฮะ เมื่อกี้เราน่าจะสู้ได้อยู่ฮะ ปลอบใจตัวเองไว้ก่อนนะฮะชักดาบออกมาฮะเราต้องการในเนี่ยฮะ เราต้องการดาบ Viper School ที่มันเป็นใน ดาบ Silver Sword เหรอฮะมันเป็นดาบ Witcher ที่เราต้องนำไปใช้ใน quest หลักของเราฮะ สุสานอยู่ด้านล่างเนี้ยฮะดูว่ามันจะเป็นสุสานของเราหรือของมันฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้ำยา Witcher นิดนึงนะฮะเราได้สวอนโลมาแล้วฮะ เดดมาร์นี่คือต้องเตรียมตัวอะไรที่ผมพูดมานี่ไม่ใช่ขี้โม้เลยนะฮะคือ แบบ <laughs> ค่อนข้างจะยากฮะ โอเคฮะเราจัดการมันได้ฮะรัวๆดีฮะมันเกิดตรงนี้พอดีฮะ <laughs> นี่ฮะเราเตรียมตัวมาดีก็ จัดการมันได้ฮะนี่ฮะ Witcher โคอากิมของเราฮะน่าจะใช่คนนี้หรือเปล่าไม่ใช่คนนี้ฮะ ยังไม่ใช่นะฮะ ที่เป็นซากศพอยู่ตรงนี้แหละฮะน่าจะใช่เขา ไม่ใช่แฮะ นี่ฮะที่เป็นโครงกระดูกฮะเนี่ยฮะ เราอ่านเกี่ยวกับเขาหน่อยฮะ ก็คือเขาชื่อโคอากิมเหรอฮะเขาได้รับ ภารกิจมาจาก Grand Master ของเขาเหรอฮะก็คือเป็น Grand Master สำนัก Viper School ฮะซึ่งอาจารย์ของเขาชื่ออีวา Evil Eye ฮะหรือแปลเป็นไทยก็คืออีวาใน ตาชั่วร้ายเหรอฮะ <laughs> เนี่ยฮะ คือเขาไปได้ diagram legendary ของ Viper School มาแล้วฮะก็คือเป็นอาวุธดาบนะโดยสรุปแล้วคือเขามาในพื้นที่นี้ก็เพื่อมาตามหาไดอะแกรมที่เป็นตำนานของสำนักของเขาละฮะ แล้วทีเนี้ยเขาโดน invoke ก็คือแบบโดนแบบใส่ความจากชาวเทเมเลียนเหรอฮะ โดนแบบเล่นงานโดยกฎหมายที่นั่นก็คือเหมือนเขาโดนใส่ความว่าทำความผิดอะไรบางอย่างฮะแล้วก็เขา มาทำภารกิจที่เนี่ยฮะเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นการแก้ตราบาปนั้นฮะเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าเขาบริสุทธิ์ฮะแต่ว่าไอ้เลดตัวเนี้ยฮะมันเกินกว่าที่เขาจะรับมือแล้วฮะก็เลยมาทิ้งชีวิตอยู่ที่เนี่ยฮะ โอเคฮะเราเตรียมตัวมาดีแล้วก็รู้ว่ามันต้องสู้ยังไงคือการสู้กับ Witcher ไอ้สู้ในแบบ Witcher แล้วก็จะไปสู้กับศัตรูต่างๆฮะให้คุณเข้ามาที่นี่ฮะ Gas Glossary นะฮะแล้วก็เข้ามาที่ Bestiary นะฮะมันจะมีบอกไว้ฮะ อันนี้ผมเล่นมาแล้วก็เลยรู้ว่ามันจะต้องสู้กับ Noon Raid หรือว่าพวก Wraith อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเป็นวิญญาณร้ายที่โผล่ในเวลากลางวันก็จะเป็น Noon Wraith นะฮะ เห็นไหมฮะที่มันแพ้เนี่ยฮะน้ำยา Spectre Oil กับ Yrden ฮะเนี่ยฮะ <laughs> ก็จะแตกต่างจากการเป็นนักล่าของ Bloodborne นะฮะ <laughs> อันนั้นก็ต้องมีการเตรียมตัวพวกอาวุธตีบวกของอาวุธ trick weapon นะฮะเราต้องตีบวกพวกน้ำยาพวกอะไรอย่างเงี้ยมาฮะสำรวจสุสานอีกนิดนึงฮะ จะค่อนข้างมืดนิดนึงนะฮะจุดคบเพลิงนิดนึงฮะมัวแต่คุยลืมจุดคบเพลิงฮะ ยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแวะเข้ามาดูเข้ามาฟังผมบ่นไปได้นะฮะก็เล่นในจังหวะที่ หลายๆคนอาจจะติดงานอยู่แต่ว่าพอดีผมว่างฮะก็เลย จัดสักหน่อยฮะ quest สัก2 quest ฮะเดี๋ยวไปทำอีก quest หนึ่งก็คือ Devil by the Well ฮะเพื่อเป็นการเตรียมตัวไว้ในรอบ ค่ำที่เราจะจัดการเจ้ากิฟฟินละเจ้ากิฟฟินตัวร้ายของเราฮะ ทีนี้เราก็กลับขึ้นไปฮะ เดี๋ยวเราจะไปตีดาบด้วยนะฮะ
Place of power. Should draw from it.
ตรงนี้เหมือนจะมีหลุมศพอะไรสักอย่างฮะด้านข้างนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูสักหน่อยถ้าจำไม่ผิดมีหลุมศพจริงด้วยฮะ เนี่ยฮะ เป็นหลุมศพของคนที่ชื่อฟอเรียนเวเลเลียสเหรอฮะ เขาตายตั้งแต่ยังเด็กเหรอฮะ ก็คือวิญญาณร้ายที่เราสู้ไปเมื่อกี้ก็คือวิญญาณของฟอเรียนนั่นเองนะฮะ เราก็ได้ส่งเขาไปสู่สุคติแล้วฮะ ทีนี้เราไปตีดาบของเราฮะได้ดาบนี้มาแล้วก็ถือว่าโล่งใจแล้วฮะ เรียกเจ้าโรสเจ้าม้าโง่ของเรามาอ๋อไม่จำเป็นต้องเรียกฮะเรามี ไอ้ fast travel ตรงข้างหน้าฮะวิ่งไปเลยฮะ มันจะค่อนข้างเป็นเกมที่ถ้าเกิดคนเล่นแล้วก็มีความชอบความละเมียดละไมในเกม RPG ฮะเกมนี้มันมี อะไรแบบนั้นให้คุณได้เล่นนะฮะก็เพราะว่ามันมีรายละเอียดแล้วก็มีระดับความท้าทายในการเล่นมากกว่า เกม RPG หลายๆเกมที่เราเห็นในยุคใหม่ละฮะ คือรายละเอียดมันเยอะแล้วเกิดเล่นแบบยากถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงฮะ ผมก็พยายามสอดแทรก อะไรที่มันสำคัญสำคัญไว้ให้ ในการไลฟ์ด้วยเคยไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งฮะแต่ตอนนั้นไลฟ์บนเครื่อง PS4 Pro ฮะ เสียงมันดังมากฮะเสียงจากเครื่องฮะ <laughs> เครื่องของคุณหนิงก็ ค่อนข้างจะระบายความร้อนดีฮะไม่รู้ว่าตัวโปรอาจจะเป็นเพราะว่าผมวางนอนกับพื้นก็ได้นะฮะ
But Tosny said he won't give his dog this
เราว่างเราก็มาเล่นฮะ <laughs> หาเกมมาทรมานเครื่องของคุณหนิงฮะ
Went missing nowadays. Copenhagen.
ถือว่าเธอให้มาก็จัดให้คุ้มฮะ แล้วก็มันราคามันลดเหรอฮะก็คือตอนนี้ถ้าให้ไปซื้อราคาเต็ม 1,790 บาทโอ้ไม่มีปัญญาซื้อจริงฮะยิ่งตอนนี้ใกล้ๆช่วงต้นเดือนแล้วก็ จะลำบากนิดนึงฮะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรก็เราก็เล่นเกมนี่คือดีที่สุดแล้วฮะ ถ้าว่างนะฮะ <laughs> อ่ะเราให้เจ้าโอ้ เราตีดาบที่นี่ไม่ได้ฮะเราต้องไปตีที่ค่ายทหารนิฟการเดียนโอ้พามาผิดที่แล้วฮะ พูดแล้วก็หลงฮะ <laughs> วันนี้ก่อนเข้ามาเล่นก็ไปอ่าน เรื่องราวของ HP Lovecraft เพื่อเตรียมไปทำบทความนะฮะก็โอ้รายละเอียดเยอะมากครับพยายามเรียบเรียงแล้วก็จดบันทึกไว้ในมือถือนะฮะ เพื่อที่จะสรุปให้มันกระชับแล้วก็เขียนบทความให้ไม่ได้ยาวเกินไปนะฮะ โอ้เรื่องราวน่าสนใจมากฮะก็คือเกี่ยวกับเทพแห่งความฝันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วซึ่ง Bloodborne ก็มีเกี่ยวกับ Great One ซึ่งเป็นเทพที่มันมีเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยด้วยฮะโอ้โหผมอ่านนี้ก็รู้เลยว่า Bloodborne ได้รับแรงบันดาลใจมาอะไรยังไงฮะ แต่เกมนี้ไม่ได้รับแรงบันดาลใจอะไรมาจากที่ไหนฮะก็คือ <laughs> นิยายของคุณซับคอฟสกี้นั่นเองฮะอ่ะเราวิ่งขึ้นไปที่เนี่ยฮะ garrison ตรงนี้ Garrison ก็คือค่ายทหารนั่นเองอ่ะเราต้องมาตีดาบกับเนี่ยคือมันจะมีช่างตีดาบช่างตีเกราะนะฮะเราต้องจดจำไว้ว่าคนไหนตีดาบคนไหนตีเกราะนะ ฮะ
Are you here to spy or haggle?
ไม่ใช่แบบลูฟี่นะฮะลูฟี่นั้นตีเกราะในทะเลนะฮะ <laughs> อ่ะเราจะ craft ดาบฮะ
Like you to craft something for me.
เรามาดูก่อนนะฮะว่ามันราคาเท่าไหร่ฮะ Silver Sword เล่มนี้ฮะนี่ฮะ Viper School โอ้104เลยฮะ เราขาดอะไรเอ่ย Silver Ingot เนี่ยจะต้อง craft ขึ้นมาด้วยอ่ะ เราจะต้อง craft ของขึ้นมาก่อนนะฮะ เนี่ยมันต้องได้ craft ของ craft อะไรเรามาดูก่อนนะ Silver Ingot เนี่ยมันต้องการอะไรบ้างฮะ ต้องการ ผงอันเนี้ยห้าอันเลยฮะ โอ้เราขาดอันนี้แค่อันเดียวฮะทีนี้เดี๋ยวเราขายของก่อนฮะ ดูว่าเราจะขายของได้หรือเปล่าอุตส่าห์ได้ไดอะแกรมมาแต่ว่าก็ อาจจะไม่มีปัญญาตีมันขึ้นมาได้นะฮะ รูนเนี่ยเราต้องขายไปเลยฮะถ้าเราอยากตีดาบนี้ ขายไปให้หมดฮะ เราขายดาบเล่มนี้ไป ขายรูนเล่มนี้ไป โอเคฮะทีนี้เราดูที่ shop ของมัน มันมี silver ingot ขายด้วยหรือเปล่าฮะไอหมอนี่ ผง silver มันมีขายฮะ โอ้ชิ้นละเท่าไหร่เนี่ยชิ้นละ90เลยฮะเดี๋ยวต้องคำนวณดีๆนะฮะ แร่เงิน มันมีแผ่นแร่เงินหรือเปล่ามีแค่ steel ฮะ โอ้เราจะ craft มันขึ้นมาได้หรือเปล่าครับพี่น้อง เดี๋ยวดูของที่จะขายให้มันหน่อยฮะ ดูที่ว่าเรา dismantle อะไรออกมาได้บ้างฮะ โอ้เราไปได้ dark steel มาฮะ ต้องสกัดผงแร่เงินออกมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูไล่ดูในนี้ฮะว่ามันจะมี นี่ฮะเราสามารถสกัดจากเจ้าสิ่งนี้ออกมาได้ฮะ Pure Silver Ingot นะฮะตัวนี้เรามี1ฮะเราสกัด Dismantle ออกมาก็จะได้ Silver Ingot นะฮะ เราสกัดแร่ตัวนี้ออกมาก่อนจากไอ้ถ้วยน้ำชาเนี้ย สำคัญนะฮะเนี่ยฮะถ้าเกิดเราไปขายอะได้แค่5เท่านั้นฮะแต่ถ้าเรามาซื้ออะโอ้โหแพงเลยฮะ เราได้แร่เนี้ยมา2อันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไอ้นี้ต่อ ดูเหมือนว่าเราจะทำได้นะฮะ Pure Silver ฮะ เราสกัดสิ่งนี้ออกมาฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ craft ก่อนนะว่า craft พอหรือเปล่า เหมือนเราได้เป็น <laughs> นักเล่นแร่แปรธาตุเล่น การสร้างของสร้างอะไรไปด้วยนะฮะแต่ละอย่างที่เราสร้างมีคุณค่าทั้งนั้นฮะเพราะว่ากว่าเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ฮะ มันก็เพราะอย่างนี้แหละฮะ นี่ฮะเรา craft silver ingot ขึ้นมาได้1ชิ้นแล้วฮะ ทีนี้เรามี แร่เรามีแร่นี่ฮะแร่เงิน เราก็ craft มันขึ้นมาฮะ ทีนี้เราไป dismantle นะฮะ dismantle เพียว ตัวนี้ออกมาฮะ โอ้ดูเหมือนจะมีลูกค้าเข้ามาฮะเดี๋ยวยังไงปิดไลฟ์ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันนะฮะโอ้ยังไงขออภัยด้วยฮะ